ในศึกลาลิก้าสเปนครับมีข่าวข่าวหนึ่งออกมาและดูจะน่าติดตามกันอีกแล้วเลยครับโดยข่าวดังกล่าวครับก็คือทางด้านของประธานสโมสร FC บาร์เซโลนาอย่างโจน ลาปอร์ต้าเขาครับได้ออกมาเปิดเผยความต้องการที่จะได้เห็นชาบี เอร์นันเดสอยู่คุมทีมบาร์เซโลนาต่อไปในฤดูกาลหน้านั่นเองแหละครับ โดยก่อนหน้านี้ถ้าหากย้อนกลับไปหลายคนยังจำกันได้ใช่ไหมครับว่าฐานะของชาบี เอร์นันเดสเขาได้ออกมาประกาศเจตนารมณ์ที่จะก้าวลงจากตำแหน่งกุนซือของบาร์ซ่าหลังจากที่ฤดูกาลปัจจุบันนั้นสิ้นสุดลงซึ่งณตอนนี้ครับต้นสังกัดของเขานั้นรั้งอยู่ตำแหน่งรองจ่าฝูงของลาลีกามีคะแนนตามหลังจ่าฝูงอย่างเรอัลมาดริด8คะแนนกับการแข่งขันที่เหลือในฤดูกาลนี้เพียง9เกมแถมผลงานในฟุตบอลยุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับชาบีก็สามารถพาบาร์เซโลนาทะลุเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายอ้างอิงจากปัจจุบันวันที่ 23 มีนาคมซึ่งนั่นก็หมายความว่าผลงานของชาบี เอร์นันเดสเขายังคงรักษามาตรฐานได้ดีแม้จะมีช่วงที่บาร์ซ่าฟอร์มตกลงไปบ้างแต่เขาก็สามารถพาทีมกลับมาอยู่ในตำแหน่งที่ยอดทีมแห่งแคว้นกาตาลันนั้นควรจะอยู่และพอด้วยเหตุนี้เองครับเมื่อทางประธานสโมสรอย่างโจน ลาปอร์ต้าถูกถามว่าอยากให้ชาบีอยู่คุมทีมต่อไปในซีซั่นหน้าหรือไม่เขาก็ได้ตอบคำถามกับสื่อว่าใช่ใช่และก็ใช่เขานั้นทราบเรื่องนี้ดีอยู่แล้วผมนั้นอยากให้เขาอยู่ต่อและผมก็เคยบอกกับเขาไปในตอนที่เขานั้นพูดถึงความกดดันว่าทีมของเรานั้นเจอกับความกดดันอยู่เสมอผมถามเขาไปว่ามีวิธีที่จะเปลี่ยนใจเขาได้บ้างไหมแต่ผมมองเห็นความกดดันแบบที่ไม่สามารถหาเทียบได้บนใบหน้าของเขาเขาพูดมาตลอดว่าเมื่อจบฤดูกาลเขาจะอำลาตำแหน่งแต่เราจะรอดูกันตอนนี้อย่าไปโยนความกดดันอะไรใส่พวกเขาเลยเพราะสูตรนี้มันกำลังได้ผลผมจะบอกอะไรอย่างหนึ่งคือเราไม่ได้คุยกันเรื่องนี้ผมเคยบอกกับนักข่าวไปแล้วว่าโค้ชหลายคนอยากทำงานให้บาร์ซ่าแต่เราไม่ได้ฟังข้อเสนอใดๆผมได้รับข้อเสนอจากทุกฝ่ายและผมก็แจ้งชาบีว่าเราเคารพความจริงที่นายจะอยู่กับเราไปจนจบฤดูกาลนี้มันคือการตัดสินใจของนายเรากำลังทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆฟังนะตั้งแต่เขาแจ้งข่าวเราก็คว้าชัยชนะได้อีกครั้งพร้อมกับขยิบตาและก็พูดว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นมันก็เป็นแบบนี้และเป้าหมายของเราก็ขยับเข้ามาใกล้ขึ้นโจน ลาปอร์ต้ากล่าว และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับTADGAMEทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ